สวัสดีค่ะทั้ง FC ทุกท่านทุกคนค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางช่องนำเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้มื้อนี้ก็จะมีแนวทางตัวเลขจากเลขมีที่มาล่ะค่ะเลขมีที่มาจากทางหนองคาย เราส่งตัวเลขแนวทางสุดรัฐบาลล่ะค่ะจะเป็นหวยรัฐบาลเนาะ สูตรคำนวณของเราจะมาแบบใดก็เข้าไปเบิ่งตัวเลขนำกันล่ะค่ะแนวทาง เลขมีที่มาก็เคยปล่อยแนวทางมาให้ทาง FC ก็จะได้เบิ่งกันอยู่เนาะค่ะเนาะคลิปเก่าๆก่อนๆที่เจ้ลำไยลงไปแล้วก็หลาย หลายงวดอยู่ค่ะที่ปล่อยแนวทางมาทางช่องเจ้ลำไย ก็จะมี บางงวดบางครั้งที่เราติดธุระหรือติดงานจะมีช่วงว่างช่วงบ่ว่างเนาะ มื้อนี้ช่วงนี้เราจะมีแนวทางมาแบบใดเราก็สิได้เบิ่งไปนำกันล่ะค่ะ งวดที่แล้วก็ให้มาแนวทาง ก็จะมีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดาค่ะงวดนี้เราก็เข้ามาเบิ่งกันอีก ชุดนี้จะเป็นจังใดก็เข้ามาเบิ่งเข้ามา พิจารณาตัวเลขไปนำกันเด้อค่ะเด้อจะมีเลขโดนใจบ่สิมีตัวมักบ่หรือจังใดก็เข้ามาเบิ่งตัวเลขนำกันล่ะค่ะ แนวทางตัวเลขของเลขมีที่มาจากทางหนองคายล่ะค่ะ ชุดนี้จากทางหนองคายเนาะสายด่วน แต่เราก็บ่ค่อยลงเสียงลงคลิปดอกค่ะเพราะว่าเราจะให้มาเป็นตัวเลขเลย ประสานงานมาประสานตัวเลขมาหาทางเจ้ลำไยส่วนมากก็ลงมาแต่ตัวเลขค่ะตั้งแต่ปล่อยเลขกันมาแล้วก็ให้มาแต่เป็นแนวทางตัวเลข ก็บ่ค่อยลงคลิปเราว่าเราบ่ขอออกคลิป ออกเสียงเรียงนามแต่บอกว่ามาจากทางหนองคายล่ะค่ะ แนวทางตัวเลขจะมาจากทางหนองคายกะ ตามนั่นเนาะค่ะเนาะผู้เพิ่นให้ตัวเลขมาเพิ่นให้บอกซ้ำนั่นให้แกล้งซ้ำนั่นค่ะ เดี๋ยวจังใดเฮาก็เข้าไปเบิ่งตัวเลขนำกันล่ะค่ะ เข้ามาเบิ่งตัวเลขแนวทางของเลขมีที่มาล่ะค่ะเลขมีที่มาจากทางหนองคายให้ตัวเลขชุดนี้จะเป็นเลข รัฐบาลเด้อค่ะเด้อแนวทางตัวเลขรัฐบาลเนาะ เดี๋ยวจะเข้ามาเบิ่งตัวเลขนำกันล่ะค่ะ ตัวเลขชุดนี้เป็นของรัฐบาล ใครเห็นใส่แว่นตาบ้างกันนะมอง บ่ค่อยเห็นตัวเลข เลขมีที่มาค่ะ เลข มีที่มาจากหนองคายล่ะค่ะ หนองคาย เลขมีที่มาจากทางหนองคายให้มา3ตัว2 7 0 3 2 1 4 2 1 814ค่ะ814 814 สามตัว สามตัวเลขมีที่มา ค่ะสามตัว สามตัว บน สุดสองตัวบนล่างค่ะสองตัวบนล่างเนาะ สองตัวบนล่าง06 06 07 80 14 13 24 26 50 48 48 91 68 18ค่ะ ตัวเลขแนวทางจากทางหนองคาย ให้มาเป็นไปได้ทั้งบนล่างล่ะค่ะ ไปได้ทั้งบนล่าง เลขวิ่ง เลขวิ่งเรามีหนึ่งค่ะ หนึ่งกับสองค่ะ หนึ่งสองเลขวิ่ง อันนี้จะเป็นเลขวิ่งค่ะ เลขวิ่งมีหนึ่งมีสอง ส่วนจับคู่กับจับคู่ร่วมมาให้เลยค่ะ เลขวิ่ง เลขหลักสิบ เขียนก็ถือตัวนี้ หลักสิบ หลักหน่วยมา1 0ค่ะ มา1กับ0หลัก10 8กับ4เลข8กับเลข4ค่ะ ชุดนี้จะเป็นตัวเลขจากเลขมีที่มาเนาะ ส่วนเน้น ตอนนี้เรายังบ่ทันได้เน้นค่ะ เราจะเป็นชุดเต็มมา เพราะว่าเราส่งมาบางครั้งเราก็จะเน้นมาให้พร้อม บางครั้งก็จะยังบ่ทันได้เน้น เราบอกว่ามันจะเป็นชุดเต็มมาก่อน แต่เราบ่ทันได้เน้นมาให้ เดี๋ยวเน้นมาให้โค้งสุดท้ายหรือจั่งใดเราก็จั่งค่อยเบิ่งกันต่อไปอีกเนาะค่ะเนาะว่าจะตัดตัวเลขออกเหลือน้อยเหลือหลาย อันนี้จะเป็นชุดร่วมก็ถามไปอยู่ดอกค่ะ แต่ช่วงเราส่งตัวเลขมาให้ส่งมาแล้วเราก็แล้วไปจั่งซี้นะ บัดเวลาเราถามกลับตอนนี้เราผันทันได้ตอบ เจ้ลำไยก็เลยจะลงตัวเลขไปก่อน เพราะว่าเรายังทันได้ตอบมาค่ะทางไลน์ถามไปอยู่เพราะว่าช่วงเวลาส่งก็บ่ได้เปิดไลน์เนาะค่ะเนาะบางเทื่อก็บ่ได้เปิดไลน์ถ้าบ่โทรมาตามเจ้ก็ลืมเบิ่งในไลน์นะคะเหมือนกับลงของปู่ขุนล่ะค่ะ ปู่ขุนโทรมาย้ำปู่ขุนบอกว่าส่งตัวเลขมาให้เราคือบ่เปิดเบิ่งแน่นอว่าซั่นปู่ขุนว่าก็เลยได้เปิดเบิ่งล่ะค่ะ อันนี้จะเป็นตัวเลขจากทางหนองคายเราส่งมาให้เพิ่งได้เปิดเบิ่งบัดเวลาเราถามกลับเราเพิ่นทันได้ตอบมานะคะว่าเน้นตัวใดเนาะแล้วก็ส่งมาเป็นตัวเลขเขียนใส่กระดาษส่งมาให้เลยกะลงไปตามที่มาล่ะค่ะส่งมาแบบนี้ก็ลงไปตามแบบนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะแนวทางตัวเลขกะเบิ่งกะพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อมีตัวใดมักตัวใดชอบเจ้ลำไยก็นำมาเสนอเป็นแค่สื่อแนวทางล่ะค่ะแนวทางตัวเลขก็มีความเสี่ยงเนาะค่ะเนาะท่านใดมักก็ตามท่านใดบ่มักก็ผ่านได้ค่ะแนวทางตัวเลขมีหลายสำนักแต่สำนักของทางเลขมีที่มานี่ก็ถือว่าเข้าล่ะค่ะเพราะว่าเราเคยปล่อยแนวทางมาให้อยู่จะเข้าในชุดแรกหรือชุดสุดท้ายหรือจั่งใดก็เฮาก็เบิ่งไปนำกันอีกเทื่อเนาะค่ะเนาะแต่ที่แน่ๆถ้าเรามีเลขเราจะส่งมาให้ถ้าบ่มีเลขก็จะขอหยุดพักเด้อว่าซั่นเราบ่ว่างเราบ่ได้คำนวณถ้าเราคำนวณเราก็จะส่งมาให้ค่ะก็เลยเป็นเลขมีที่มาแบบแล้วแต่จังหวะนะคะเราส่งมาให้ก็ได้ลงไปแนวทางสุดนี้ก็บ่มีหยังหลายก็จะขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้เด้อค่ะเด้อฝากทุกท่านทุกคนก็ขอให้โชคๆหมานๆนำกันสุผู้สุคนค่ะสวัสดีค่ะ